อีก4นาทีปากทางพิษปิดนะครับอีก4นาทีปากทางพิษปิดครับ ทยอยลงมาแล้วนะครับ เรา อยู่ในรุ่น 11 ของการแข่งขันวันนี้ครับเหลืออีก2รุ่นครับเหลืออีก2รุ่น นะครับ starting grid ลำดับเนี้ยตามนี้เลยครับหมายเลข1นี่ grid ที่1ก็สุภชัยคงมั่น2เป็นละเล้งครับตลาดแจ้งกมลกุลชัย3เป็นพี่บอยกระจรศักดิ์นักสงขลา4เป็นยุทธนาไกรศรีครับ5เป็นประกรณ์ธรรมโชติ นะครับ6เป็นนพดลสงอยู่ นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าใครอยู่กิจไหนบ้างนะครับรอให้เขาเข้าเส้นนะครับ เราจะได้เห็นหน้าด้วย วันนี้นะครับใครที่อยากนั่ง Hot Lap นะครับ Track Experience นะครับไปลงทะเบียนที่โดมม่วงไว้นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับเราก็มี car show นะครับ ใครที่เมื่อวานไม่ได้มาดูนะครับ Backfire ฮะ พวกแบบปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะครับ มาโชว์แล้วนะครับ มีพี่ จอนนี่ G456 นำมาพร้อมกับเก่งเบ้นแดงนะครับ มากันกับชาวคณะนะครับมาหลายวันแล้วผมว่าต้องแบบเบรกไว้มั่งเพราะเบิ้ลทุกวันเลย เดี๋ยว วันเขาบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เขาจะปล่อยหมดวันนี้ได้อีก1วันครับวันอาทิตย์ก็จะปล่อยหมด
มาครับช่างเทกลับมาแล้วครับผม
ช่างเท่น่าจะเป็นที่เครื่องนะครับแต่คนที่ สุดกว่าก็คือแสงชัยวรรณทิม ทำใหม่ขึ้นมาเลยครับหัว
ไวจัดครับทีมงาน
นี่แหละครับนักแข่งนะครับทีมช่างมืออาชีพ นะครับ ไม่ใช่แข่งคนขับอย่างเดียวด้วยนะต้องทีม
อืม
service นะครับก็สำคัญนะครับสำคัญมากด้วยล่ะ นะครับ2 นาทีปากทางพิษปิดครับ มีกองเชียร์บอกอะไรเนี่ย อามนเหรอ444กับป้าป่าแมนคุง
อ๋ออาน้ำมนต์
อ๋อ
กับป๊าป๋าแมนคุงโอเคป๊าป๋าแมนคุงนะ
ครับ ครับ
คุณนางฟ้านะครับผม
ใช่ครับ
คุณลักกี้ลักเลิฟบอกเชียร์29ครับจรัสแจ้งกมลกุลชัยครับเฮียเล้งมังกรไฟ มาครับกิจสตาร์ลำดับที่1ครับหมายเลข7ครับสุประชัยคงมั่นต้นคอมมอนเรลครับ
ต้นสู้
จากรวมช่างเชียงกงครับผม
ๆขับเร็วมากขับรถเก่งก็เร็วขับกระบะก็เร็วต้นนี่สุดยอดจริง
กิจสตาร์ลำดับที่2ครับ29ครับจรัสแจ้งกมลกุลชัยครับเฮียเล้งมังกรไฟครับผม
พี่เล้งสู้ๆนะสู้ๆครับจาก PTT แล้วก็รวมทั้งเสียงกงนะครับ
ครับผม
ต่อไปครับนี่ครับหมายเลข4เดี๋ยวคุณไม่ได้เห็นหลายคนไม่เคยเห็นครับ
นี่ครับใครไม่เคยเห็นครับวันนี้ได้เห็นแล้วผมขจรศักดิ์ณสงขลาครับผม
นี่เรียกว่าพี่บอยมาขับปิกอัพอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ หมายเลข777ครับผมน้ำมนต์แม่วางกรุ๊ปครับยุทธนาไกรศรีครับ
นี่เชียงใหม่เจ้านะเด็กหนุ่มชาวเหนือ สู้ๆน้ำมนต์
15ครับเป็นพี่ประกรณ์ธรรมโชติครับผม
พี่อ้น
นี่พี่อ้นนะ
พี่อ้นเอาอีกพี่อ้นเอาอีกนะไหลเจ็บไปหน่อยนะไม่เป็นไรค่อยๆขับพี่อ้น แต่ไม่พี่ก็ขับเดือดเหลือเกิน ตองสี่ฮะ
ตองสี่ครับนพดลทรงอยู่แมนคุงครับ
แมนคุงพร้อมนะลุย
เต็มที่
หมู่เฮาเพื่อหมู่เฮา
และนี่ครับ90ครับ
ยอดเยี่ยมครับ
สุดยอดครับทั้งทีมช่างและนักขับครับ
ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมครับทีมนี้
แสงชัยวรรณทิม
ยอดเยี่ยมครับสุดยอดครับกลับมาจนได้ครับ
นี่ very good ครับ
very good
และ 119 ครับผมโอ้โหนี่ดูครับลูกพี่มาส่งครับพานุพงศ์กินยืนช่างเท่นอนน้อยครับผม
และก็นี่ก็ very good อีกคน ช่างเท่คอนเทนต์เยอะมากอะสนามนี้เพชรบูรณ์นะครับ
และ17ครับจากปาจีนครับ
ใคร
ของขึ้นชื่อครับจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับผม
นี่ครับเจ้าอาร์ตครับ
นี่ จากเทรนครับผม
ลูกชายเชียร์อยู่นะ
116ครับวีราชาเจริญสกุลสถาพรครับเจ้าตั้มครับผม
นี่กองเชียร์ ตั้มมีกองเชียร์ส่วนตัวมานะ
ตั้ม
เหยียบให้มิดเลยนะเหยียบให้สุดเลยนะไม่สุดโดนเหยียบนะเว้ย
สถาพรแอร์
นะ ปราจีนบุรี นี่ครับเราแข่งกันที่สนามเฉพาะกิจพญาพิชัยดาบหักครับ แหมถ้ามาช่วงพฤษภานะในห้องนี้จะกลิ่นทุเรียนหึ่มเลย
<laughs>
<laughs> ช่วงพฤษภานี่ทุเรียนหลงหลินลับแลขายกันแบบโอ้โห
ของดีฮะ
กินกันแบบทั้งวันน่ะ นะครับ ตรงนี้หน้านี้ต้อง หมดหน้าหมดฤดู นี่ครับโดมขาวนี่เป็นร้านอาหารนะ ใครหิวก็ไปหม่ำๆได้นะครับ
ครับผม
อาหารการกินเพียบเลย นะครับมีทั้งกาแฟ นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับต้มยำแซ่บเซิบมีหมดไก่ฉีกไก่ไม่ฉีก
ก๋วยเตี๋ยวมีหมดครับ ยำอะไรลูกชิ้นปั้นมือก็มีครับ
มีปั้นมือปั้นหน้าก็มี นะ
<laughs>
สเลอปุ้งสเลอปี้น้ำป่งน้ำปั่น นะครับ มีโตเกียวอะไรนะโต
โตเกียวโตใจ
เกียวโตใจแหมกระจังสรรหา
กินและดิฟเก่งครับโตเกียวดิฟ
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่พี่โยกครับมาส่งนี่
พี่หยกมาแล้วพี่หยกมาแล้วพี่หยกส่ง
บูโน่ครับผม
บรูโน่นะครับนี่ท่านประธานนี่ไงหัวหน้าแก๊งฮะหัวหน้าแก๊ง เอาใจช่วยนักแข่งทุกคนครับ ก็ใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมตอนเย็นมาได้เลยนะครับมีของแจกมากมายนะครับแล้วก็ได้ลงไปถ่ายรูปในแท็กกันด้วยนะครับ
มาครับรุ่นนี้ครับ12รอบสนามครับ ปิกอัพรุ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ
ครับ นักแข่ง OP ก็เตรียมตัวนะครับ OP นะครับ สตาร์ทป้าย3นาทีทีมงานออกครับทีมงานออกเหลือไว้1ท่าน mechanic เท่านั้นครับธงออกครับ นี่ครับป้ายสาวสวยคนนี้ครับจากโตโยไทย นะครับ โตโยไทย
กองเชียร์มากันพึบเลยสุภชัยคงมั่นแน่
จ้ะ จ้า
ต้นคอมมันเรล
น่าจะสนุกอะชื่อนี่สนุกอะ12คันเนี่ย สตาร์ทเครื่องยนต์ครับป้าย1ทีสตาร์ทเครื่องยนต์ครับสตาร์ทเครื่องยนต์
พี่ต่อ ASW บอกว่า FC พี่ป๊อปครับ
ผมก็ FC พี่ต่อครับ วันนั้นนี่ต้องเพ่นหนีพี่ต่อก่อนเลย อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า
<laughs>
ไปอยู่งานเอ็นดูด้วยกันไปก่อนแล้วก็แอบหนีกลับเลยพี่ พร้อมครับเดี๋ยวมาดูกันครับเอาใจช่วยช่างเท่กันด้วยนะแล้วก็แสงชัยวันในทีมนะ
ครับผม
ช่างเท่มาสนามนี้คอนเทนต์เพียบเลย นี่ครับนั่นเล้งครับ29นะครับครม.คนรักเมีย พี่บุญธรรมครับ นะเดินคุยกับญาติโยมไปทั่ว
<laughs>
นะครับ พี่บุญธรรม Formation Lab ครับ
มาครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับผม คุณอภิญญาบอกเชียร์แสงชัยครับ คุณวรัชยาบอก FC จากหาดใหญ่เชียร์พี่ต้นครับผม
กองเชียร์มาไกลมาก
29ครับนาเล้งมังกรไฟ
จ้า
โอเคครับโอ้โหกองเชียร์ รวมช่างเชียงกงเยอะมากครับผมคุณอภิสราบอกเชียร์เจียงใหม่777 444แอร์บัสเอ้ย
ไอ้บัสแหมนี่ไปอยู่กับนี่เลยนะโตโยนะ
หลายกาดอะ
มีน้องนิดด้วยนะน้องนิดถามจำหนูได้ไหมจำได้ลูก สวยขึ้นทุกวันเลยนะ
อ๋อ มาถึง UTTARADIT แล้วน้องนิดนะครับผมใช่ไหม
นี่ไงโตโยไทยไปกี่ไง
อ๋อ FC 17เฮียจูเนอร์ใช่ครับผมลูกชายพี่อาร์ตฮะ
แน่นอนลูกชายพี่อาร์ตครับ
เฮียจูเนอร์
อีกหน่อยก็ ผมอะเริ่มพากหลานๆหลายคนแล้วนะ
หลานเริ่มขึ้นมากันแล้ว
ฟาอีทเพิ่งมาเนี่ยผมพากมาหลายคนแล้วนะสวัสดีครับพี่ๆในดมม่วงแม่หล่อเหลาทีเดียวเนี่ยนี่ได้ของหรือยังเล่นเกมหรือยังลองไปหมุน
เออ
มีเกมอยู่ตรงนั้นนะพี่
ดักแฮมครับผม
ดักแฮมก็มีเกมนะครับปาเป้าใช่ไหมครับอย่าไปปาพิตตี้เขาล่ะ ปักหัวพิตตี้มันงานเข้าเลย ว่าวันนี้ใกล้หมด การแข่งขันแล้วนะครับอีก2 รุ่นนะครับตอนเย็นก็เป็นกิจกรรมเพียบเลยมาได้เลยนะครับถ้าว่างมากันเลยนะครับ
ครับผม
มาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นเขาเรียกส่งท้ายปีจริงๆนะ Racing Car เนี่ยปีนี้ปีที่
19ครับปีหน้าเข้า20 ปีครับผม
19 20 ปีนะครับ 20 Century Fox กันเลยทีเดียวนะครับ20 ปีอ่ะ และก็เป็นชื่อรายการที่อยู่ยั้งยืนยงมาอย่างยาวนานนะครับ
ครับผม
ขจรศักดิ์และขจรศักดิ์บอกเชียร์พี่ป๊อปเชียร์คนภาคดีมากไอ้หนู
เอกท่าข้ามบอกเชียร์พี่อ้นปกรณ์ครับ
อ้าวโอ้โหเอกนะข้าเพิ่งจะมาไม่เพิ่งจะเห็นชื่อ มาดูกันปล่อยไม่ปล่อยครับฟาอิส
แดงดับครับเปิดเกมแข่งขัน Open Truck Full Race ครับผมน้ำมนต์แม่วังกรุ๊ปครับช่วงชิงจังหวะมาได้ดีครับผม มาครับแซงทางด้านของพี่บอยขจรศักดิ์มาครับแต่ข้างหน้าเป็นโค้ง turn หนึ่งครับโอ้โหแมนคุงครับโหดครับ
ใครอะ เฮ้ยแมน
เลี้ยวได้ไหม
แมน
โอ้โห
แมนมาเข้ามาได้แต่ออกได้ไหม
โอ้โห ได้ครับผมแมนคุงครับสุดยอดครับผม ต่อไล่เรียกกันสักครู่ครับนี่ตั้มสถาพรอยู่ตรงนี้ครับ
ตั้มบอกไปก่อนเลยครับไม่อยากมีคอนเทนต์ครับมีพรุ่งนี้อีกวัน โอ้นะ มาเล็งขึ้นมาที่หนึ่งนะ
และนาเล้งหายเลยครับรีบกดเลยครับผมอันดับ2 ใจคงมั่นอยู่ตรงนี้ครับ
เนาะ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วครับนาเล้งก็ตามมาด้วยนี่ครับต้น คอมเรล ตามมาด้วยแมนคุงเนาะ แล้วก็น้ำมนต์
ครับผม
ครับ พี่บอย
พี่อ้นอยู่ตรงนี้บางอันอยู่ตรงนี้ช่างเท่
พี่อ้นอยู่ตรงนี้ ช่างเท่ช่างเท่
โอเคฮะ
ท้ายด้วย ตั้มครับ ครับ 6.9 ริกเตอร์บางอันเวรี่กูด มาร่วมสนุกด้วย โอ้โหยืดเลย แล้วเล้ง
กลับมากลับมาแล้วสัญญาณผมกลับมาแล้วผมมาครับตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ดับ ครับ
อยู่กับอันดับ2ครับรวมช่างเชียงกงครับสุภชัยคงมั่นครับผม
ครับ
โอ้โหกันเลยครับจังหวะนี้
ตรงสะพานคนข้ามนะครับด้านหลังอย่าไปนั่งนะครับพี่ครับนั่งไม่ได้นะครับ อย่าไปนั่งออกันนะครับนั่นน่ะ เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ อันตรายนะครับใต้สะพานเห็นไหมครับอย่าไปนั่งครับพี่อยู่ตรงนั้นเป่านกหวีดหน่อยครับมาแชลครับ
เกมครับตรงนี้กลับมาครับแมนคุงกับน้ำมนต์ครับ สองคู่หูจากแดนเหนือครับมาทั้งคู่ครับผม
เขาบอกน้าเล้งไม่พังดังแน่นอนน้าเล้งก็ดังอยู่แล้วคุณ
เออ ครับผม
มาแล้วครับพูดถึงเพื่อภาพมาแล้วครับนี่ครับกับ1นาที05คุณพระ
โอ้โหปิกอัพนะครับเนี่ย
โอ้โห นี่ครับ1นาที
ดี05
05จาก PTT Lubricant ครับแล้วก็รวมสร้างเสียงกงครับโดยณจิตครับกับเจ้าหนึ่งฮะ
เล้งขึ้นมาแล้วหายไปเลยครับกดหายจริงครับผม
โอ้โหนี่แหละครับ เสือร้ายครับเสือร้ายต้องบอกอย่างนี้ครับตลาดแจ้งกมลกุลชัยครับ นี่ครับโอ้โหดูยืดมาจังหวะนี้ครับฟาอิด จากประสบการณ์จอมเก่าครับและนี่ครับตามมาอีกหนึ่งคันจากรวมสร้างเซียงกง
ครับผม 10 รอบสนามครับผมเหลืออีก10 รอบสนามครับต้นความมันเร็วครับผมตรงนี้ จะไปถึงทางด้านของนาเร้งไหมครับ
เขาทีมเดียวกันนะแต่ผมก็ต้องดูว่า ตอนเนี้ย ต้นเป็นที่2ใช่ไหม3เป็นแมนคุง4เป็นยุทธนาและ4นี่คือพี่บอย
ใช่ครับที่5เป็นขจรศักดิ์ครับผม
ใช่ไหมเราต้องดูว่าเบอร์4เนี่ยจะขึ้นมาได้ไหม พวกน้องๆพวกนี้นี่เขาเรียกว่าปิกอัพในสายเลือดเลย DNA เขาปิกอัพมาตลอดนะครับนี่ ภาคเหนือนะหนุ่มเหนือนะแมนคุงตลาด
เออ บอกเลยว่าทำจบแน่นอนรถแรงครับผมแมนคุงครับมาครับผมพาเพื่อนมาด้วยครับน้ำมนต์แม่วางกรุ๊ปครับ ต้องไล่ไปให้ถึงต้นคอมมอนเรลนะครับผมอันดับแรก
น่าเสีย เราเห็นอย่างนี้นะครับใครที่ ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตแล้วอยากจะสนับสนุนน้องๆครับติดต่อไปได้เลยนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมข้างๆยังว่างนะ
เออ
มันเป็นการ PR ประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเขาด้วยนะได้มี มาทุนทรัพย์มาขับรถแข่งให้เรานะ ดูครับตอง4ตอง7ครับข้างหน้าเลข7ฮะ เฮ้ยโอ้โหมาอย่างนี้อีกแล้วหมายเลข15
ครับปกรณ์ธรรมโชติครับผม
ครับพาใครมาเนี่ยเจ้าอาร์ตหรือเปล่าจักรพันธ์วรรณรัตน์อยู่ตรงนี
อาร์ตปาจีนครับตามด้วยแสงชัยวรรณทีมครับผม
้
very good
พี่บอยกฤษศักดิ์ครับเบอร์4อยู่ตรงนี้ครับแล้วตามมาด้วยช่างเท่พานุพงศ์กินยืน
ช่างเท่
ตามด้วยเจ้าตั้มครับวีระชาครับ โอ้ยรถพี่บอยมีปัญหาหรือเปล่าครับเหมือนความเร็วตกลงครับหมายเลข4ครับเนี่ย speed ไม่ออกเลยครับอีกแล้วครับแล้วจอดจุดเดิมอีกหรือเปล่าหรือพยายามจะเข้า
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหม มีปัญหาละ2ครั้งแล้วนะครับตอนแรกรถเก๋ง
ครับผมตอนนี้ปิกอัพ
ตอนนี้เป็นรถปิกอัพ พี่บอยมีคอนเทนต์ตลอดเลยครับสนามนี้นี่มันไม่เดินครับเอ้ยโหควันอะไรออกครับโหอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โหหรือเปล่า แกน่าจะประคองแล้วครับประคองแล้วครับ
อิซิโรดฟิชชิ่งครับ
ครับ pit
ขับแล้ว
นี่ครับพยายามจะเข้า pit ครับโอ้โหน่าเสียดายครับไม่ใช่วันของพี่บอยเลยนะครับเพราะเดี๋ยวแกก็ต้องมีขับ OP ด้วย
รุ่นถัดไปเลยครับ
เดี๋ยวรุ่นถัดไป เนี่ยดูดิครับเหมือนรถไม่มีแรงนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูว่ากันอีกที ผู้นำอยู่ตรงนี้ครับฟาอีท
ตลาดแจ้งกมลกุลชัยครับนันเลงครับ เวลาที่ดีที่สุดยังคงเป็น 1.05 ผมจากรวมสร้างเชียงกงครับผม
โอ้โหแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่บอยจอดไปเลยนะ
โอ้โหหายห่างจากที่2นี่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับนาเร้งจรัสแจ้งกมลกุลชัยครับ
สัญญาณไฟมันดับดับขาดขาดไงไม่รู้ว่าพูดแล้วไม่ได้ยิน
นี่ครับต้นคอมมอนเรลครับอันดับที่2 1 นาที 9ครับผม
09 109โอ้พี่เล้งห่างจากที่สองนี่แกปอยู่4วิเอง 4 วิเพราะพี่เล้งก็105โอ้โหนี่ครับยืดมาอย่างนี้ก็ ขอให้จบอยู่สบายๆแล้วครับไม่น่าจะมีอุดเบียดบังอะไรกันมากถ้าแบบนี้นะ นอกจากเหนื่อยไปเอง
<laughs> โอ้โหและอาร์ตครับอาร์ตขึ้นมาจากไหนครับเนี่ยมาแล้วผม นี่ครับผมอาร์ตปาจีนครับถึงฝาท้ายของน้ำมนต์แม่วางกุ๊บแล้วนะครับผม
ไม่ถึงได้ไงครับ yellow zone <laughs> แสง ช่วงชะลอยูเทิร์น ทั้งเทอยู่ตรงนี้ครับมายืดจังหวะนี้ออกมา นี่ครับ train นะ train มาดี
เทรนมาดี <laughs> ใช่ฮะ
train มาดี พักชูนี่
พักชูอยู่นี
แก๊งพัก่ชูพักชุดานะฮะแก๊งพักชุดา
แอบกล้องแอบกล้อง
นี่ อย่าหลบสิคะสู้กล้องหน่อยค่ะ โอ้ยเทนโยนทั้งลำโอ้โหสุดจริงอาร์ตเหมือนเดือดขึ้นนะ ตอนนี้ขึ้นมาใกล้กับน้ำมนต์แล้วอ่ะ จักรพันธ์วรรณรัตน์ชิดขึ้นมามากขึ้นครับ เฮ้ยยังไงครับเนี่ยทำไม3คันนี้มาชิดกันมากขึ้น
ใช่ครับผม ยังไงดีครับ
ตอนแรกนี่เหมือนแมงกุมนำอยู่ห่างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วตามมาด้วยน้ำมนต์แล้วก็เจ้าอาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับ อาร์ตเหมือนดุขึ้นครับเหมือนเอาขึ้นมากขึ้นครับ
พยายามจะไล่ไปครับผม
ครับ
เนี่ยน้ำมนต์ครับขับ จะเข้าสู่ทางตรงยาวครับตรงนี้
นักแข่ง OP ติดทรานสปอร์เดอร์เวลานี้ OP นะ ติดทรานสปอร์เดอร์เวลานี้แล้วเราจบด้วย C65 นะ C65 จบ
465 ครับผม
ดุเดือดครับดุเดือดครับนี่ครับ15อยู่ตรงนี้ครับประกรณ์ธรรมโชติและนี่ครับบางอ่านเวลิกูลและนี่ช่างเท่นอน้อยเพชรบูรณ์ครับ
ปกรณ์ธรรมโชติ
ขอให้จบนะ ให้รับชมหมากรุกนะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้ช่างเท่นะเพราะว่าสนามนี้คอนเทนต์เยอะ นะครับ โอ้โหบางอ่านเวลิกูลโยนเข้ามา
บังอันครับตามทางด้านของอ้นปกรณ์ธรรมโชติอยู่นะครับผม
รถถังลำลูกกาเหรอ บางอัน
รถถังไงเอาเลยมาเหล็กครับมาแล้ว
อ้าวม้าเหล็กมาแล้วครับเครื่องดีเซลเหมือนกันครับ ดีเซลรางกับดีเซลธรรมดา นี่ไง
อ๋อ พี่อ้นนะครับขออภัย
พี่อ้นไงพี่อ้น เขาอยู่กลุ่มนี้เขาจะอยู่พวกกลุ่ม
ใช่ฮะ
แสงชัย
มีอ้นมีต้นมี <laughs>
พี่ต้นอยู่ข้างหน้า
ชื่อคล้ายๆกันนะ อาร์ตยังขึ้นไม่ได้นะครับผมกับน้ำมนต์ตรงนี้
น้ำมนต์เนี่ย ก็ขับ สายเลี้ยวเนี่ยปีที่2นะ
ครับปีที่2ครับนิ่งขึ้นครับ
แต่ นี่ดีขึ้น เขาบอกว่าทำที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งไม่วางกรุ๊ป
ครับผม
และนี่ครับ ขับได้นิ่งทีเดียวนะครับไม่มีสายไม่มีอะไรเลย ขับตรงทื่อเลย รถไฟนี่ครับ เข้ามาสู่ผู้นำครับฟาอีด
ผู้นำครับ ตอนนี้เป็นทางการของจรัสแจ้งวลกุลชัยครับผม7รอบผ่านไปครับเวลาที่ดีที่สุดของเขายังอยู่ที่ 1.05 ครับผม จากรวมช่างเชียงกงครับนาเล้งมังกรไฟ
นิ่งมาก
แล้วดูโป่งครับพี่ดูโป่งล้อหลัง
ครับ
นี่ไง
ดีฮะ รับรองล้อไม่ยื่นฮะ
ไม่ยืดแน่นอนนะ
ไม่ล้อล้นฮะ ไม่มีทางมันล้นเลยฮะดูโอ้โห อีซูซุนะฮะนาเล้งนี่อีซูซุ ดูครับ ไปนิ่งๆครับรถมาดีมากนะต้องบอกว่าเซตนี้เซตดีนะ
Setting ดีมากครับผม
คุณช่างเซียงกงนี่ก็อยู่แถวๆ ฉะเชิงเทรา เพราะว่า ขายอะไหล่เนี่ยนะครับอีซูซุเพียบเลย นะครับทุกรุ่นเลยแกไปหาได้เลยไปดูได้เลยครับที่นจิต
จิตมีหมดนะครับผม
เกียร์เกอเครื่องเพียบครับ และนจิตเนี่ยก็คน Uttaradit ด้วยบ้านเกิดอยู่ Uttaradit นะครับ มาถิ่นเลย โอ้โหตรงนี้สวยงามครับเหมือนมีปิวโปรยดอกไม้ <laughs> จริงไม่ใช่นะฮะ นี่ผมงงกับ Data มากทำไมมันค้าง5รอบถูกโก3ครั้งเลยเนี่ย
นั่นสิฮะ
นะ Data ฮะ อะไรฮะอะไรอยู่ข้างหลังอะ นกเหรอ เอาหมุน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 
เอา แมนคุงครับ
แย่จังยังไปได้ครับ
เอา
อ้าว ยังบอกว่าช่างเท่ไม่มีคอนเทนต์อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหทีมงานช่างเท่ ยังไงครับ โอ้โหขวางตรงนี้เลยตรง MP2 โอ้ยอ้าวเลี้ยวไปครับตรงนั้นเลยอยู่ดีๆก็เลี้ยวเข้าไป
โอ้โห
barrier นะฮะ รอบสุดท้ายแล้วด้วย นะครับ
แมนคุงครับอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับ แต่ได้ข่าวว่ารอบสุดท้ายนะแต่ว่า
นะป้าย Final Lap
final lap แล้วนะครับ ลองเช็คดูดีๆหน่อยฮะ
Data ครับ
ทีม CG ฮะ final lap ขึ้นแล้ว
โอเค นี่ครับเบาเลยครับตรงนี้
ลองเบาแล้วล่ะครับก็รอบสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
รอบสุดท้ายแล้ว ผมว่านะเป็นกำลังใจให้กับ
ช่างเท่ครับผม
ช่างเท่หน่อยนะครับ อุตส่าห์ซ่อมมานะ2 ครั้งแล้วนะ ตอนซ้อมทีหนึ่งแล้วก็
แล้วซ่อมทันตอนเย็นนะเช้าทีหนึ่ง
ใช่ เป็นกำลังใจให้ช่างเท่ด้วยนะครับขอหัวใจให้กับนักแข่งด้วยนะครับ
ครับผม
น่าเสียดายครับแอนคงยินดีด้วยหมายเลข19ผู้นำครับอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะรับลงหลังรูปแบบสบายๆครับนี่ครับดูลีลาการเข้าเส้นครับไม่ธรรมดา จรัสแจ้งกมลกุลชัย ที่1 overall ครับ best time 105 คันที่2ครับสุภชัยคงมั่นครับหมายเลข7อีก1คันครับ มาน่าจะไม่มีปัญหาใดๆครับ ต้นคอมมันเร็วรวมสร้างเสียงกง แล้วก็ตามมาด้วย น่าจะเป็นตอง7ครับน่าจะเป็นตอง7แล้วก็4 17นะครับตามนี้นะครับ นักแข่งปลอดภัยนะผมดูแล้วนะครับเช็คให้แล้วนะนักแข่งปลอดภัยมากนะครับแต่ว่ารถเนี่ยแหละ นะครับ ยินดีด้วยครับ The Winner ดูครับ นันเล้งของเรานั่นเองครับสุดยอดนะเล้งโบกมือครับแหมทักทายแฟนๆทั่วสนามเลยนะครับจรัสแจ้งกมลกุลชัยครับ ยินดีด้วยครับ โอ้โหภาพสวยมากครับภาพสวยมาก ใน result ยังไม่เป็นทางการครับอันดับ1ครับจรัสแจ้งกมลกุลชัย2เป็นสุภชัยคงมั่นครับจากทีมเดียวกันรวมสร้างเสียงกงนะครับ3เป็น777ยุทธนาไกรศรี4จักรพันธ์วรรณรัตน์5ประกรณ์ธรรมโชติครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ของรุ่นนี้ฟังบทสัมภาษณ์กับฟาอีสนะครับแล้วก็มาดูในรุ่นใหญ่ครับ OP ครับ